นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้บอกหลังจากที่เดินทางกลับจากการประชุมสุดยอดผู้นำเอเชียยุโรปว่าได้หารือกับนายกรัฐมนตรีของอังกฤษยืนยันไม่มีปัญหากับกระบวนการยุติธรรมของไทยในคดีฆาตกรรมสองนักท่องเที่ยวบนเกาะเต่าเพียงแต่ว่ามีชาวอังกฤษบางส่วนที่สงสัยในบางประเด็นซึ่งการพูดคุยร่วมกันในครั้งนี้พลเอกประยุทธ์บอกว่าเห็นตรงกันให้อังกฤษส่งเจ้าหน้าที่ร่วมสังเกตการณ์ในคดีนี้ค่ะไปฟังเสียงกันเลยค่ะ
เมื่อวาน เอ่อก็ได้พบท่านนายกรัฐมนตรีอังกฤษนะ เดวิดคาเมรอนก็นั่งติดกันเลย ก็ทักทายแต่มันจะมือกันหมดอะไม่มีปัญหาอะไรแล้วก็พูดคุยกันเรื่องเรื่องคดีอะไรต่างๆท่านก็บอกว่าท่านไม่มีปัญหาอะไรกับระบบการยุติธรรมของไทยเพียงแต่ว่า คนอังกฤษเนี่ยอ่านจากสื่อจากอะไรไปแล้วเนี่ยเขาเขาสงสัยเขาก็เลยสงสัยผมบอกไม่มีปัญหาหรอกเราทำด้วยหลักการด้วยกฎหมายทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นก็ตกลงร่วมกันว่าโอเคก็เขาจะจัดผู้สังเกตการณ์มาซึ่งวันนี้ก็ทำอยู่แล้วนะโดยสถานทูตกับตำรวจกระทรวงการต่างประเทศท่านรองก็กำกับดูแลเรื่องนี้อยู่แล้วก็มีความเข้าใจดีขึ้นเพียงแต่ว่าประชาชนเนี่ยเขายัง ยังติดแต่ที่เขาที่สมัยแรกๆที่ข่าวออกไปใช่ไหม ซึ่งบางครั้งมันก็จริงบ้างไม่จริงบ้างนะก็ ผมไม่โทษใครอ่ะก็เป็นเรื่องที่เราต้องสร้างความเข้าใจ